เตือนอีกครั้งการรักษาปวดส้นเท้ารองช้ำที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับนายแพทย์อนันต์ชาติศรีมาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะมาเตือนอีกครั้งครับกับคนไข้ที่มีอาการปวดส้นเท้ารองช้ำครับกับการรักษาที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้การรักษาในที่นี้อาจจะเป็นความรักษาที่ดูดีและดูหายปวดแต่บางทีมันคุณอาจต้องแลกมากับเรื่องหลายๆอย่าง หากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่มีเรื่องการปวดส้นเท้ารองช้ำมารักษามาเยอะครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีการปวดส้นเท้ารองช้ำและกำลังจะเริ่มรักษาหากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ปวดส้นเท้ารองช้ำรักษายังไงก็ไม่หายผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ครับและคุณจะเข้าใจคุณจะได้ระมัดระวังจะได้เข้าใจว่าวิธีการรักษาการปวดส้นเท้ารองช้ำที่ถูกต้องมันคืออะไรแล้วที่น่ากลัวหรือที่มันไม่ใช่ที่ผิดแล้วนะฮะแต่ที่ที่มีความเสี่ยงมันคืออะไรบ้าง ก่อนอื่นครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการปวดส้นเท้ารองช้ำมันคืออะไร เช่นเคยครับเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับที่ช่อง YouTube คุณสามารถกด Subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ช่อง Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ ดอกเตอร์ซันหรือหมอซันครับโอเคนะอ่ะ ปวดส้นเท้าหรือรองช้ำเกิดจากอะไรครับเปิดจากกระบวนการอักเสบของบริเวณของฝ่าเท้านะคุณจะทำอะไรกันมาเดินเยอะอะไรเยอะอะไรทับอะไรเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณเกิดกระบวนการอักเสบครับของบริเวณของเอ็นฝ่าเท้าตรงนี้ อยู่ภาพมาคุณอาจจะน้ำหนักเยอะ เดินเยอะใช้รองเท้าผิดประเภทใส่ส้นสูงหรืออะไรแกและคุณมีปัญหาครับคุณจะมีการปวดส้นเท้าตามมาโดยอาการส่วนใหญ่มักจะเป็นอาการในตอนเช้าที่อาการมันจะเป็นมากโอ้โหตอนที่คุณลงก้าวแรกนะทุกคนมันจะปวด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 แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นหรือบางคนครับตอนเช้าไม่เท่าไหร่พอตกบ่ายคุณเริ่มเดินเยอะอาการปวดเริ่มเป็นมากขึ้น และในคนที่เป็นมากครับอาการปวดมันจะลามจากแค่ตรงนี้ เนื่องจากว่าเอ็นฝ่าเท้ามันกระจายหมดนะมันก็จะกระจาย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 ไปทั่วๆและคุณก็จะปวดเท้าเลย ล่าสุดครับหมอซันเพิ่งเจอคนไข้มีปัญหาเรื่องของเอ็นฝ่าเท้าหรือเป็นรองช้ำมาสามปี รักษาโดยการกินยารักษาโดยการกายภาพรักษากายภาพเขามีอัลตราฟงอัลตราซาวด์ทำอะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำหมดแล้วไม่ดีขึ้นรักษาโดยการฝังเข็มไม่ดีขึ้นรักษาโดยการไปฉีดยา เข้าที่ส้นเท้าก็ไม่ดีขึ้น อันนี้แหละที่หมอซันกลัว วิธีการรักษาการปวดส้นเท้ารองช้ำมีมากมายก่ายกองครับง่ายที่สุดครับแบบเบสิกสุดเลยคุณแช่น้ำอุ่นก่อนตอนเช้าอันนี้คือง่ายเลยนะแช่น้ำอุ่นก่อนตอนเช้านะคุณอาจจะกินยาแก้ปวดแก้อักเสบก่อนอันที่สองนะอันที่สามคุณอาจจะทำท่ากายภาพที่หมอซันสอนการดึงที่ส้นเท้าทำให้มันคลายตึงอันนี้สำหรับคนที่เป็นน้อยๆโอเค สำหรับคนที่เป็นมากๆนะครับบางทีมันอาจจะต้องแบบทำอะไรที่มันมากกว่านั้น นึกภาพไหมฮะเข้าใจอยู่ครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยครับว่าการรักษาของมัน โอเคมันอาจจะมีไอ้ที่ที่หมอซันพูดไปมันก็เป็นการรักษาอันหนึ่งนะแต่คุณต้องรู้ความเสี่ยง ผมบอกอะไรมีอะไรบ้างอ่ะมีแช่น้ำอุ่นใช่ไหมมีกายภาพใช่ไหมมีเอ่อกินยาแก้ปวดใช่ไหมอ่ะมีพักขาลดน้ำหนักถูกไหมครับฝังเข็มก็ช่วยได้ ถึงแม้คุณคุณป้าคนนี้เคยฝังเข็มมาแล้วก็ตามแต่ผมก็ยืนยันว่าฝังเข็มช่วยได้นะครับเนาะเพราะวันนี้เขาก็มาฝังเข็มกับผมนึกภาพไหมแต่ที่สำคัญคือว่าเขาไปฉีด เข้าที่บริเวณของเท้าครับ สิ่งที่เขาฉีดคืออะไรครับคือการฉีดสเตียรอยด์ครับ คุณรู้ไหมครับว่าการฉีดสเตียรอยด์ทำให้อาการปวดของคุณลดลงแบบเฉียบพลันคุณจะหายปวดแบบทันทีทันใดถ้าคุณหมอเขาฉีดได้ถูกต้องฉีดได้แบบแม่นยำเนาะ แต่สำหรับโดยส่วนตัวของหมอซันถามว่าสเตียรอยด์ครับเป็นข้อหนึ่งในการรักษาหรือเปล่าอ่ะผมเอาจากงานวิจัยของต่างประเทศครับอันนี้ฮะคุณลองไปเปิดเช็คดูได้เลยครับ American Family เอ่อ Official นะตรงนี้นะวิธีการรักษา plantar fasciitis คือรักษาอาการลักษณะของคนที่เป็นเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ เมื่อกี้ที่หมอซันพูดหมดละกินยากายภาพฝังเข็ม ลดความเสี่ยงลดน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่แต่มาพูดถึงข้อหนึ่งครับนั่นคือการฉีดสเตียรอยด์ครับ วันนี้บอกแล้วไงเตือนอีกครั้งแล้วนะเราขอคำสุดท้ายนะ การฉีดสเตียรอยด์เป็นวิธีการหนึ่งการรักษาแบบไม่ผ่าตัด เวลาคุณปวดตรงไหนมันเกิดกระบวนการอักเสบตรงนั้นสเตียรอยด์มันยับยั้งกระบวนการอักเสบ ถูกไหมฮะเห็นไหมฮะ มันยังไม่กระบวนการอักเสบใช่ครับมันเป็นวิธีในการรักษาครับ แต่สิ่งที่คุณต้องรู้ครับ potential risk include rupture of plantar fascia and fat pad atrophy ผมอ่านให้ฟังเลยนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนดูที่ผมไฮไลท์ โอเคไหม หนึ่งร้อยคนที่ฉีดสเตียรอยด์มีสิบคนที่เกิดการ fat pad atrophy มันคืออะไรหมอซันอ่ะมาดูต่อ คุณจะได้เข้าใจ คุณจะรักษาวิธีนี้หมอซันไม่ว่าแต่คุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อน เพราะมีคนไข้หลายหมอซันที่มารักษากับหมอซันด้วยการรองช้ำอ่ะแล้วเขาไปทำวิธีนี้มา เขาเป็นคนที่โชคไม่ดีคือทำให้เขาเกิด fat pad atrophy คืออ่ะดูนี่ฮะดูนะ นี่คือเอ็นฝ่าเท้าของคุณ ถูกไหมมันจะมี fat หรือมีไขมัน บางๆ เพื่อเป็นใช้ในการ support นึกภาพป่ะครับ ไอ้เจ้าสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นลดกระบวนการอักเสบที่คุณปวดก็จริงครับใช่ครับคุณป้าคนนี้ก็หายปวดไปอยู่ช่วงข้ามคืนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาปวดใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือเจ้า fat pad นี้หรือเจ้าไขมันนี้มันถูก atrophy คือมันเล็กลงหายไป นั่นทำให้ เข่าของคุณไม่ใช่ขาของคุณมันชนกับพื้น ทันที นั่นเวลานั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลที่คุณเดินครับเท้าของคุณจะชนกับพื้นทันที นั่นหมายความว่าเอ็นของคุณก็จะชนกับพื้นทันที นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะปวด ตลอดไป นึกภาพปะ แต่ หมอซันไม่ได้บอกการฉีดสเตียรอยด์ไม่ดีแต่นี่คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นสิบคนในร้อยคน ซึ่ง คนไข้ที่ไปหาผม เขาเป็นแบบนั้นครับ เขารู้สึกว่าเหมือนเดินและเท้ามันติดกับพื้นเหมือนแข็งๆมาชนกับพื้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอซันมาเตือนวันนี้คือถ้าคุณจะรักษาวิธีนี้หมอซันไม่ว่าเพราะมันก็เป็นหนึ่งในวิธีในการรักษา แต่มันมีผลข้างเคียงที่คุณต้องยอมรับได้ นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเกิดขึ้นคุณจะมี fat pad atrophy คือเท้าคุณอนาคตมันจะติดพื้นตลอดไป คุณอาจจะเกิดภาวะปวดเรื้อรัง นึกภาพอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุยกับหมอกระดูกจริงๆเขาจะบอกเขาไม่จำเป็นเรื่องเท้าหมอกระดูกที่เชี่ยวชาญเรื่องเท้านะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะแต่ด้วยความที่ผมเจอคนไข้ แล้วผมก็มีรู้จักกับอาจารย์ที่เขาทำ เขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่อยากจำเป็นต้องฉีดสเตียรอยด์ แต่จะฉีดในเมื่อที่คุณรักษาด้วยที่อื่นไม่ดีขึ้นแล้ว วันนี้ผมก็บอกคุณป้าครับว่าถ้าคุณป้ามีภาวะนี้การฝังเข็มมันเลยอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวละ นึกภาพปะ นึกภาพปะแต่โอเคการฝังเข็มมาช่วยลดอาการปวดลดกระบวนการอักเสบได้ แต่ถ้าคุณเกิดภาวะนี้ไอ้นี่อันตรายมันที่มันแก้ลำบาก นึกภาพปะถ้าคุณเคยดูคลิปหมอซันนะคุณลอง search คำว่ารองช้ำหมอซันนะ นะรองช้ำหมอซันนะแล้วคุณลองไปไล่ดูจะเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับเขามาอธิบายกับกลไกที่เขาเกิดขึ้นจากการที่เขาไปฉีดไอ้ตัวนี้แหละแล้วสิ่งที่เขาเขามีความรู้สึกยังไงคุณลองไปฟังดูเป็นคำเตือนที่คนไข้ออกมาเตือนเลย ผมไม่ได้พูดนะครับคนไข้เป็นคนพูดเองเลยว่าอย่าให้คนที่ปวดส้นเท้ารองช้ำมาตัดสินใจให้ดีก่อน ที่จะรักษาแบบวิธีไหน ผมถามว่าป้าทำไมป้าถึงไม่ฉีดล่ะป้าวันนี้ที่มารักษาเนาะนะป้าทำไมป้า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 แดงถึงไม่ฉีดล่ะป้าแดงบอกว่าก็มีคนบอกว่าไปฉีดอ่ะมันหายเลย ผมบอกไม่เถียงเลยผมก็ไม่เถียงเพราะสเตียรอยด์มันฉีดแล้วมันจะเบาเลยจริงๆครับเพราะมันไปจับยั้งที่จุดปวด แต่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นล่ะ คุณรับได้หรือเปล่า โอเคไหมโอเคไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมมาเตือน มาบอกมาแบ่งปัน อยากให้ทุกคนเข้าใจวิธีการรักษาที่ถูกต้องเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมแนะนำครับสำหรับใครที่เป็นปวดส้นเท้ารองช้ำจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องมารักษากับหมอซันก็ได้ให้คุณเอา step ที่หมอซันจะบอกห้าวิธีนี้ ปวดส้นเท้ารองช้ำหายได้อย่างแท้จริงในห้าวิธีนี้ท้ายคลิปนี้ผมจะลงให้ให้คุณไปฟังแล้วคุณไปทำตาม เชื่อไหมครับว่าหลายๆคนอาการดีขึ้น มันอาจจะดูนานหน่อยเป็นชั่วโมงแต่คุณเชื่อเถอะคุณค่อยๆฟังแล้วคุณทำตามอาการคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้กันฝากกันเต็มที่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นแล้วก็พิมพ์ว่าดีมากๆไหมหน่อยเพราะฉะนั้นครับสุดท้ายขอสรุปให้ฟังว่า ขอเตือนอีกครั้งการรักษาปวดส้นเท้ารองช้ำที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ คุณจะรักษาอะไรหมอซันไม่ว่าเพราะมันอยู่ในไกด์ไลน์แต่คุณต้องรู้ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับสำหรับผมผมมั่นใจว่าฝังเข็มมันโอเคอ่ะมันมันช่วยได้มันอยู่ได้นะครับการทำกายภาพมันช่วยได้แล้วมันอยู่ได้แบบนี้เป็นต้นเออเออเออผมลืมให้ดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาว่าผมพูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่คือผลจากการที่เขาไปฉีด ที่ผมบอก เห็นไหมฮะ มันจะมีเหมือนรอยปื้นๆที่บริเวณที่เท้า คือมีกระบวนการอักเสบ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันทับกับ พื้นมันมัน มันไม่คุ้มอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่คุ้มอ่ะถ้าถามผมนะถ้าถามถ้าถามหมอซันนะแต่ไม่ได้บอกว่าการฉีดผิดนะไม่ผิดนะเพราะเป็นเป็นหนึ่งในกระบวนการรักษาแต่ถ้าผมเลือกได้ผมเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น นะครับอาจจะหาวิธีอื่นแทนโอเคมันคลิปนี้ฝากกันไว้นี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งคนอื่นด้วยแล้วก็เช่นเคยครับเพื่อเป็นการที่คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับให้ของ YouTube คุณสามารถกด subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ของ Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ drsun หรือหมอซันนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับผมบ๊ายบาย